ครับ สวัสดีครับ ผมณภัทรจิตวิโรจน์ครับ สินค้าของเรานะครับเป็นสินค้าแบรนด์อโนดาตนะครับคำว่าอโนดาตเนี่ยครับมาจากสระอโนดาตในป่าหิมพานต์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยต้องการให้ผู้ดื่มนะครับเหมือนกับนั่งดมกลิ่น แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศของสระอโนดาตนะครับ ตัวแรกนะครับอโนดาตซ่อนกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มีความหอมของดอกไม้นะครับ ส่วนตัวที่ สอง คือเชอร์ครับ เชอร์เนี่ยเป็นสินค้าที่มีความจัดจ้านมาก ต้องการความกระปรี้กระเปร่านะครับ มีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจนะครับ แล้วก็เลือดลมดีครับ เราเป็นแบรนด์ใหม่นะครับ เราเชื่อว่างาน Traff เนี่ยจะทำให้สินค้าของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในหมู่ร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าผู้คนอื่น ๆ ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานครับ เราเชื่อว่าผู้คนที่สนใจในสินค้าเรานะครับ เราชื่นชอบในการลิ้มรสชาติแปลก ๆ ใหม่ ๆ นะครับ จะเข้ามาร่วมงานนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีการโปรโมทที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในช่วงภาวะอย่างเงี้ยทุก ๆ คนเนี่ยคงมองหากิจกรรมบางส่วนที่จะร่วมกัน เราก็มองหากิจกรรมครับที่จะส่งเสริมศักยภาพของสินค้าเราได้นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาสนใจนะครับ ถือว่าผลตอบรับเนี่ยในวันแรกและ สอง วันแรกเนี่ยค่อนข้างดีมากครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ point ของการขายในงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่ point หลัก แต่เป็น after exhibition เนี่ยครับอาจจะเป็น point หลัก ๆ ของเรา ซึ่งเราก็อยากได้ลูกค้าที่ติดตามกลับไปในภายภาคหน้า เชื่อว่างาน Traff เนี่ยมีผู้ประกอบการอื่น ๆ ที่มองหาสินค้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมงานค่อนข้างมากครับ น่าจะเป็น point แรก ๆ นะครับที่ผู้ประกอบการส่วนมากเนี่ยมองหากัน และคิดว่าจะเป็น feedback ที่ดีในการทำธุรกิจต่อไปครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมออกงานกันทำให้งานมีสีสันมากขึ้น และเชิญชวนผู้ประกอบการอื่น ๆ มาเยี่ยมชมงานครับ